น่ารักมากพราวฟ้าคุกเข่าขอเสี่ยโบ๊ท ต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานหลายปี นักแสดงสาวพราวฟ้าการัญชิดา คุ้มสุวรรณ ก็ได้ควงคู่แฟนหนุ่มเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรัตนวงศ์ เจ้าของค่ายมวย เข้าพิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้ว เพื่อนพ้องและคนนอกวงการร่วมยินดีเพียบ และจะมีงานฉลองมงคลสมรสอีกครั้งในเดือนหน้า ซึ่งเป็นเดือนเกิดของเจ้าสาว ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพล่าสุดพราวฟ้าได้ออกมาโพสต์ภาพตนเองขณะที่กำลังคุกเข่าขอฝ่ายชายแต่งงาน พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า พี่จะไม่ร้อง เท่ากับร้องแน่ๆ น้ำตาที่ไหลออกมาขอให้เป็นน้ำตาของความสุขนะคะ เด็กจะไม่เดินไปข้างหน้า ไม่เดินตามหลัง แต่จะเดินอยู่ข้างๆพี่ หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ จะเป็นผู้ฟังที่ดี และจะคอยกลั่นกรองสิ่งต่างๆรอบตัวพี่ เพื่อตัวพี่เอง ความสุขของเด็กในทุกๆวันมันง่ายมาก ตั้งแต่มีพี่ ขอแค่ลืมตามาเจอพี่ข้างๆ ก็เป็นการเริ่มต้นของวันที่ดีมากๆแล้ว พี่ต้องดูแลรักษาตัวเองอยู่กับหนูไปจนแก่นะ ซึ้งเฉยเลย รักมาก แฮชแท็ก พันเปอร์เซ็นต์ แฮชแท็ก พราวฟ้าโบ๊ท หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า คลิปตำนาน สองพันยี่สิบสอง พราวฟ้าขอผู้ชายแต่งงาน ดูคลิปเต็มได้แล้วทางช่อง YouTube พราวฟ้า underscore kk ยุคของความเท่าเทียม อยากทำอะไรทำค่ะ เอาให้คนที่เรารักมีความสุขที่สุดไปเลย รักเขา at passionwhite dot official at herringbone underscore menswear เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆ แถมบรรยากาศก็โรแมนติกอีกด้วยค่ะ ยอมใจพราวฟ้าจริงๆเลยนะเนี่ย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากพราวฟ้า underscore kk และเรียบเรียงข่าวจากขอบข่าวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆช่องข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ